สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาทำเผ่ามังกรนะคะทุกคน วิธีที่จะทำเผ่ามังกรได้ก็คือ ทุกคนจะต้องทำ quest โดโจ ให้ครบ8สายก่อนนะคะทุกคนคือ มี เหลือง ขาวแดงม่วง ส้ม เขียวฟ้านะ แล้วก็สายสุดท้ายก็คือ สายสีดำนะคะทุกคน สีดำลายแดงค่ะทุกคน ตัวนี้เลย นี่แบบนี้ โอเคทุกคน พอทุกคนทำ quest โดเสร็จแล้ว ให้ ทุกคนมาคุยกับ dragon Wizard นะคะทุกคน คุยไปเลย คุยนะ มันก็จะ มันบอกว่าให้เราไปหาไข่ เพื่อที่ จะแลกเป็นเผ่ามังกรนะคะทุกคน ใช่ ใช่ทุกคน ให้ไปหาไข่มังกรนะคะทุกคน ก็รับ quest แล้วทุกคน ไม่มีใคร เช่าเรือมาก่อนเลยนะ150ก็ได้ อยากไปคนเดียวอ่ะ เฮียบอกว่า tier 1ถึง tier 5ให้เราไปทำ quest ที่เกาะลาวา5ครั้งเลย แล้วก็ อีก5ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันนะไปเปิดห้องปกติด้วย ยังไงก็เจออันปาก้าดูให้อยู่ ทำได้ ก็ตีโกเลมก่อนแล้วค่อยไปอุด ถ้าไม่ตีโกเลมกระดูกก็พัง เรียกพี่เวียมาไหม เจอเกาะแมกมาแล้ว ว้าว แล้วมาเจอแต่เช้า ล่าเลยนะ ต้องใช้ผลพันมาทุกคน เปิดอีเวนต์เลย ปึ๊บยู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  มีลาวากำลังมอดออกมาแล้วทุกคน ตรงไหนอะ ตรงนี้ เฮ้ยโกเลมมันมาแล้ว เนี่ยโดนตีเรื่อยๆเลย เนี่ยจะเตกแล้ว เลือดจะพังแล้ว ลาวาก็จะเต็ม น่าจะเป็นมังกร นี่ทุกคนมันแตกนะคะทุกคนทำลายคนไม่ได้ เอือ ตาย ตอนนี้จะเป็นมังกรนะ พระนี่ก็อืดเกิน เจอแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god กว่าจะเจอตอนกลางคืนด้วยทุกคน ครั้งนี้จะได้หรือเปล่า ไม่ผ่านอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ก็หาใหม่ มา ไม่มีวิธีแล้ว โกเลมโกเลม อุ้ย โกเลม